เดี๋ยวรอยการก่อน ได้เท่าที่ได้เลยครับแต่ท่านไม่ลงก็ท่านก็ขึ้นมาได้ข้างในนะเพราะว่ามันมีคนจับฉลากไปสองใบต่อคนหนึ่งนะผมไม่ทราบเลยผมไม่อยากพูดเฉยๆนะครับ เพราะว่า ดูอยู่นะครับจับฉลากคนเดียวถือไปสองอันนะครับ เนี่ยมันเอาเปรียบคนอยู่นี่แหละเรารู้ไม่ทันคนอยู่ในนี้ก็ไม่น่าเอาทางสอง ซ้ำลงเลยพี่น้อง
เอาอันนี้มันขึ้นกันนอกนี่
ปลดให้เสร็จก่อนนะครับ
คุณก็ได้ปลาให้น้องใช่ไหมพ่อ
ใครเร็วก็ได้เร็ว
โอ้ปลาตัวใหญ่
นั่นแหละ
ผืนเดียวนะครับ
ปลาใช่
โอ้ทางทิศตะวันออก
ตัวใหญ่เหมือนป๊าเลยอะเท่านี้อะใช่ไหม อุ้ยพ่อได้แล้ว ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ใช่ไหม
ครับ โอ้
ปานะลำไปมากนะครับ ปลดเลยฮะที่มันก็ว่างแบบนี้แหละครับเรามาแย่งกันหว่าน ปลดใครปลดมันนะครับ ท่านอย่าว่ามันแคบนะไม่แคบ ถ้าติดไม้เอาแหออกเลยแล้วก็เปลี่ยนแหได้เลยนะครับติดไม้เอาแหออกเลยนะ ทางทิศตะวันตกนะครับอนุญาต นะครับ ติดไม้เอาแหออกเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนแหได้นะครับสำหรับแหที่ติดไม้เยอะนะครับอนุญาต
ตัวใหญ่อ่ะ
ส่วนท่านที่อยู่กลางต้องปลดก่อนนะครับปลดก่อน
ครับ
อุ้ยปลาจระเม็ดนะฮะ ส่วนพี่น้องที่ติดไม้เยอะๆนะครับเปลี่ยนแหได้เลยนะครับอนุญาตนะครับ เปลี่ยนแหได้เลยนะครับเอาแหใหม่ลงนะครับ
ปลาตัวใหญ่ด้วยนะ
ส่วนท่านที่อยู่กลางไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าท่านไม่ได้ติดไม้นะครับติดปลาปลดปลาอย่างเดียว
ปลา
นะปลดปลาอย่างเดียว
ปลาอย่างเดียวเลย
โอ้ตอนนี้ในที่บ้านฝ้ายปลดอย่างเดียวเลยฮะ
พ่อตัวใหญ่น่ะ พ่อมีตัวใหญ่ด้วยนะ
ครับนู่นไงเขาได้ตัวใหญ่แล้วนู่น
นู่นน่ะ เบลอเบลออยู่
ครับ
โอ้โหตัวนี้กล้วยอีปลานี่มันก็กระดิ่ง
โห ต้องแข็งแรงเบอร์ไหนเนี่ย เราก็ทำได้ ชีวิตแอฟได้ทำทุกสิ่งที่อยากทำ เพราะแอฟใส่ใจตัวเองด้วยแบรนด์รังนกแท้ที่มีนานาอซินนี่แหละความสุขในแบบแอฟ สุดอะพี่แอฟดื่มแบรนด์รังนกแท้
เออเต็มมาเนี้ย อ่า
นะครับปลดให้เสร็จก่อนนะครับกลางๆนะถูกเยอะเลย นะครับข้างๆถูกไม้เยอะๆเปลี่ยนแหได้นะ
แม่นแล้วทางนี้มันติดไม้เนาะ
ใช่
ครับข้างนะครับข้างนะครับอนุญาตเนาะนะครับส่วนกลางนั้นปลดปลาอย่างเดียวนะครับ
ติดไม้ปลามันก็ออกไปแล้ว
นะปลดปลาอย่างเดียวเลยนะครับ ใจเย็นหน่อยไปเรื่อยๆ ก็สมราคาแล้วครับสมราคาเขานั่นแหละนะฮะ ทางวัดก็ขอบคุณนะครับพี่น้องครับมาช่วยกันวันนี้ นะข้างๆติดไม้เยอะก็เปลี่ยนแหได้นะครับ ส่วนกลางก็หว่านได้เลยนะครับส่วนกลางนะครับ ปลดปลาแล้วค่อยลงนะครับ คนละผืนคนละผืน อุ้ยปลานิลไซโลนะฮะนี่ พี่น้องครับมาดูปลานิลไซโลนะครับ
โอ้มาขึ้นอยู่ในป่านี่นะ
ปลดผืนเดียวผืนเดียวนะครับดูด้วยใครสองก็ให้แจ้งกรรมการด้วยเราจะได้บอกท่านให้ทราบผมจะไม่เป็นไรมั่งมีแต่พี่น้องมีแต่ผู้สูงอายุเท่านั้นรู้เรื่องกัน ส่วนข้างก็ให้เปลี่ยนได้นะครับเพราะว่าท่านมีไม้ติดนะครับข้าง เปลี่ยนได้ส่วนกลางนั้นปลดปลาอย่างเดียวเลย ปลดเสร็จแล้วค่อยลงนะครับอย่าเอาเปรียบกัน นี่ตัวใหญ่ขึ้นอยู่หน้านี่ การ โอเคนะครับให้ความร่วมมือกันดีดีเนาะพี่น้องเนาะช่างเหลิมก็ถูกตัวปลานิลตัวใหญ่ช่างเหลิมโอเคนะวันนี้ ปลานิลไซส์ใหญ่ฮะ
โอ้ยยังไม่หมดอีก
ช่วยกันช่วยกัน
โอ้ยมีแต่ไม้เนาะวะ
<coughs>
เพราะทำไมเอาปลายากแล้ว เรามามันออกกันแล้ว
ปลามันมุดออกหมดแล้ว
โอ้แพโฟมนี่ถูกเยอะเลยหนุ่มผมยาว หนุ่มผมยาวสู้เต็มที่ นี่แหละครับมันสบายสบายพี่น้องครับเราก็เมื่อปลดเสร็จแล้วเราก็ลงต่อ นะครับ นี่แหละครับผืนใครผืนมันอย่างนี้แหละนะครับมันมีปลาดุกด้วยนะปลาดุก
โอ้ยปลาบึกวะเนี่ย
สนุกสนานแบบนี้แหละครับคนละผืนนะครับความสามารถเฉพาะตัว นะความสามารถเฉพาะโอ้ยปุ้ยมือใคร้นะอยู่กับมุมทางทิศใต้นะ
โอ
เสือสีแดงยกมือเลยดิโอ้โห จากไหนน้อยท็อปใช่ไหมน่ะ สุดยอดเลยไอ้ท็อปน้องไผ่ตัวแทนทวิน10 โลมั่งนะครับนะ คุ้มเลยแหละนะครับไม่เสียหายดอก1,000
โอ
โอ้นี่ก็ถูกผักเว้ย
้
เร็วๆหน่อยเจ้านายเอ้ย ตานี่เจ้านาย
เอาขึ้นเหนียวขึ้นมาเลยก็จะหนา
อย่าใจร้อนบางคนใจร้อนถึงฉีกแหก็มี อย่าไปฉีกแหเด้อ มันมีประวัติอยู่นะคนฉีกแหนี่ ไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ปลาเริ่มรู้แล้วนะปลาเริ่มจะรู้ตัวแล้ว ผืนแรกถูกก็ดีแล้วนะครับดีกว่ามันไม่ถูกเลย ถ้าถูกก็ปลดปลาก่อนเด้อปลดปลาเอาให้มันหมดก่อนนะครับค่อยลงต่อนะครับเรายืนดูกรรมการเขายืนดูอยู่ นะไอ้ท็อปปลดเสร็จยังท็อปเอ้ย เอาวานต่อเลยนะครับ ก็ดูเพื่อนข้างๆด้วยแล้วกันนะครับเราปลดปลาเสร็จยัง ถ้าเขายังไม่เสร็จเราก็สามารถลงได้นะครับผืนเดียวมันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว
ตัวไปไทยด้วยน่ะ เปิดด่านบ้านก่อนไปปลดไม่น่ะ เปลี่ยนไม่ให้ปัญญาจากปัญญาไก่ย่างเป็นปัญญาตัวหัวเลี้ยว
โห ต้องแข็งแรงเบอร์ไหนเนี่ย เราก็ทำได้ ชีวิตแอฟได้ทำทุกสิ่งที่อยากทำ เพราะแอฟใส่ใจตัวเองด้วยแบรนด์รังนกแท้ที่มีนานาและ zinc นี่แหละความสุขในแบบแอฟ สูตรแบบพี่แอฟดื่มแบรนด์รังนกแท้
พี่น้องที่มาชมใครอยากซื้อปลาก็มาแจ้งผมเด้อนะครับเราจะนำปลามาขายให้นะครับพี่น้องชาวบ้านหนองบุรีนะครับใครที่ต้องการปลานะครับมาซื้อได้เลยนะครับ เราจะขายให้เนาะนะครับเพื่อพี่น้องจะได้ ค่าน้ำมันรถนะครับก็พี่น้องที่อยากซื้อปลานะครับปลานิลปลาใหญ่มีนะครับปลาบึกก็มีนะ ก็มาแจ้งผมนะครับถ้าอยากซื้อปลามาแจ้งผมเลยนะครับ
อัปสราลงป่ากายตาพยาพัก ใจว่าหลอกเป็นกัน อยากแสงจนลงเศร้าพลาผู้ป่าดังดินจะเกล็ดดาวจนว่าลืมคา โห ต้องแข็งแรงเบอร์ไหนเนี่ย เราก็ทำได้ ชีวิตแอฟได้ทำทุกสิ่งที่อยากทำเพราะแอฟใส่ใจตัวเองด้วยแบรนด์รังนกแท้ที่มีนานาและ zinc นี่แหละความสุขในแบบแอฟ สูตรแบบพี่แอฟดื่มแบรนด์รังนกแท้ With FWD Insurance, I'm free to play my way.
โห ต้องแข็งแรงเบอร์ไหนเนี่ย เราก็ทำได้ ชีวิตแอฟได้ทำทุกสิ่งที่อยากทำเพราะแอฟใส่ใจตัวเองด้วยแบรนด์รังนกแท้ที่มีนานาและสิ่งนี่แหละความสุขในแบบแอฟสูตรแบบพี่แอฟดื่มแบรนด์รังนกแท้
ซอยผมมาขึ้นเนี่ย โอเค หวานมาหน้านี้คือไม่ครับเดี๋ยวมาซอยผมมาขึ้น